โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้ฝึกอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ แล้วความคิดที่ชั่วร้ายนั้นต่อมาก็จะลอยออกไป ลูกดวงญาณจะสามารถมีการจดจำพ่อได้ และขณะเดียวกันก็จะกลับมาสาโทปทาน คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ หนทางใดที่ผู้คนในโลกไม่ได้รู้จักเลย คำตอบ ไม่มีใครรู้จักหนทางที่จะพบพ่อ หรือจะได้รับการหลุดพ้นในชีวิตได้อย่างไร พวกเขานั้นเพียงแต่พูดว่าสงบสงบ พวกเขานั้นจัดสัมมนาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาไม่ได้รู้ว่า จะมีความสงบในโลกเมื่อไหร่และก็อย่างไร ลูกถามพวกเขา เธอนั้นเคยมีประสบการณ์ของความสงบในโลกไหม จะสามารถมีความสงบได้อย่างไร ความสงบในโลกกำลังถูกก่อตั้งโดยพ่อ จงมาและเข้าใจสิ่งนี้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะทำดวงญาณให้สาโทปทาน จงเอาพลังจากพ่อผู้ทรงอำนาจผู้เดียว จงเพียรพยายามที่จะกลับมาเป็นสำนึกดวงญาณ ให้ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเราดวงญาณคือพี่น้องกัน จุดที่สองให้อธิบายในรายละเอียดกับทุกๆคน รูปภาพของพ่อและเป้าหมายก็คือลูกลักษมีและนารายณ์ อย่าได้เสียเวลาของลูกในสิ่งอื่นใด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้ และก็เปิดเผยความรู้ที่แท้จริงนี้หลังจากพิจารณาสนาม ชีพจร และก็เวลา ความรู้ใหม่ของพ่อ คือความรู้ที่แท้จริง และโลกใหม่ก็กำลังถูกก่อตั้งด้วยความรู้ใหม่ อำนาจ และความซาบซึ้ง นี้นั้นควรจะปรากฏออกมา อยู่ในรูปแบบของลูก อย่างไรก็ตาม มันไม่ได้หมายความว่าตราบเมื่อผู้คนมา ลูกทำให้พวกเขาสับสน โดยการให้ความรู้ใหม่นี้กับพวกเขา ก่อนอื่นให้พิจารณาสนาม ชีพจร และเวลา แล้วต่อมาให้ความรู้นี้กับพวกเขา นี่เป็นสัญลักษณ์ของการอยู่อย่างเต็มไปด้วยความรู้ พิจารณาความปรารถนาของแต่ละดวงญาณ รู้สึกถึงชีพจรของแต่ละคน เตรียมสนามและแน่นอน ให้มีพลัง ภายใน ของการอยู่อย่างไร้ความกลัวของสัจจะ แล้วลูกนั้นต่อมาก็จะสามารถเปิดเผยความรู้ที่แท้จริงนี้ได้ คติพจน์การพูดของฉันหมายถึงการทำสิ่งเล็กๆนั้นให้ใหญ่และการพูดว่าของท่านหมายถึงการทำภูเขาให้มาเป็นสำลีอัจฉะโอมชานติ